สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดทุกคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพบกับช่องสาวแพงอีกแล้วพี่น้องเนาะมาพบมาพบกับช่องสาวแพงมื้อนี้ก็ ในการ อยู่ในระหว่างการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิไปสวรรค์พี่น้องพาน้องสาวแพงไปกวดหมอแพงพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเจ็บคอพี่น้องว่าอาการเป็นจังไดพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ รถได้ไปสองให้น้องพี่น้องเนาะ ทาง สิ่งไปสองคนพี่น้องเนาะ สิหลายๆเนี่ย ไปเดี๋ยวมึง
ฮะ
ไปเดี๋ยว
ก็เบรกมือเบรกตีนกับบอกกี้
เหยียบแห้งๆเบรกหันไป <laughs> เมื่อตอนออกมาจากจากอันห้านก็ว่าเหยียบไปพวกกิ๊กกึกกิ๊กกึก ออกมาจากห้านไปว่านั่น แดดมันต้องเอามานี่แดดแดดแห้งแห้ง แห้ง ใกล้สิฮอด ขอบเขตสวรรค์แล้วนะพี่น้อง อันนี้ฮอดลักเก้าพี่น้องเขตเขตเศรษฐกิจพิเศษ ขี่ซื้อเลย ฮอดแล้วพี่น้องรักเจ็ดสวรรค์เขต แหบเลย ตอนนี้สาวแพงก็ฮอด โรงหมอเลยนะพี่น้องเนาะ ก็ฮอด แดด ไปห้องภายนอกก่อน ต้องไปอัน เห็นเอกสารก่อนนะพี่น้องเนาะเพิ่นเพื่อสิตรวจ มาสองคน มาสองคน เออบ่อยากสิกินเองเนาะ ขนาดนี้คนยังหลายด้วยนะ รอคิว ต้องได้รอคิวเนาะ เพิ่นให้จับบัตรคิวรอท่านะพี่น้องเนาะ ได้ที่เท่าใด เออได้ที่สิบเจ็ดไว้เยอะ รอท่าก่อน คนก็บ่หลายนะพี่น้อง มากันหนึ่งโมง คนก็เริ่มมาหลายนะ ถ้ารถข่อยก็นอนบ่หลับข้อยก็สิจ่อยจ้ะ คนก็บ่อยากหลายนะพี่น้องเนาะมาตอนแลง เออถ้าเขาแกง ไปแสกกลางทรงก่อน กวด เพื่อเพิ่นให้แสกกลางทรงนะพี่น้อง ได้แล้วดิ แม่ไได้แล้ว
มันกดเลยบอก
กดสีเขียว
กดบนลงกด
กดกด กดก็ได้ แท็กตั้งสูง แบมือ อืม ก็นับบ่ได้ หาตัว
เลือดบ่ไหลแล้วนะ
หึ
เลือดบ่ไหลแล้วได้นะ
เออมันก็จะได้ก็มา
มันติดน้ำหนัก
นี่เนาะพี่น้อง แท็กตั้งสูง มันติดน้ำหนัก
หาหา หาอะไร หาที่
อืม พบแพทย์ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิแนะนำ ว่า สิไปทางใดนะพี่น้องเนาะก็ต้องกวดเบิ่ง ก็ตั้งโสตั้งทรงนะพี่น้องเนาะแล้วก็ เว้าอาการ ฮะ
หิวเอาจะนำมาเสือนะ ไปถกหิว
บ่นะ
หิวไปหิวมา
เอาไป
โอ้ยเดินเหรอเขาบอก
ไปทางใด
หัวใจเป็นแห้งนะ
ไปตึกหัวใจนะพี่น้องเนาะ ตึกบนยาคู อ่านป้ายอ่ะ ตึกสองชั้น
ที่ตึกสองชั้น
ตึกนี่บ่สองชั้น เดือดดิ
พอทานนะครับอยู่ทำไม
อ๋อเดือดนะพี่น้องเนาะ ไปทางนี้ มีแต่ชั้นเดียวไปทางนี้ติ อันนั้นเกี่ยวกับสมอง ถามเอา พี่ ตัวนี้แหละตึกสองชั้นตัวนี้แหละตึกขอบยาวเคยมานอนนะพี่น้องเนาะ เคยมานอนปิ่นปัวตอนนะ ตึกมาไข่ลังเทียม ตึกตัวนี้
มีตึกประชาชน
ตึกเด็กน้อย อิหยัง ถามเพิ่นล่ะ เพิ่นคือสี่มาทางนี้ อยากเขาไปถามต้น
ที่นั่นเราไปทางมา ที่หัวใจหัวใจที่คือวายแต่ที่นาง
เลาะหาตึก หัวใจเนาะ
แม่
เอาไปยังวะ
นี่แหละนี่แหละตึกตัวนี้ เราหลังตึกสองชั้น เขาถามอยู่จ้าหัวใจ
ตึกหัวใจ เพิ่นชี้มาทางนี้บ่
โดย
ลองไปภายนอกเบิ่งยางเข้าไปในทางเบิ่งเบิ่ง เออ ทางเพิ่นเบิ่ง
พอเพิ่นที่ถามเพิ่นบ่
เพิ่นสี่มาทางนี้
เพราะว่าตัวนี้มันมันตึกฟอกไข่หลัง
เกือบ เกือบสี่ไปนอกผู้อย่างเลาะผู้ที่วินหัว มาแล้วตรงตัวนี้ ตึกพอบ่ยาวนอนได้เนี่ย ระหว่างการรอถานการ กวดนะพี่น้องเราไปเพิ่นก็บ่อยากให้เขาไปถ่ายทางในเนาะเขาก็มานั่งถ่ายอยู่ แคมป์ของเนาะพี่น้องเนาะนั่งถ่ายอยู่บนเพิ่นให้นั่งถ่ายพี่น้อง มื้อนี้ก็มากวดน้องสะแพงก็มีอาการนั่น คอ คอเพิ่นนะพี่น้องเนาะคอเพิ่นนั่น เขาฮ้องว่าคอเหนียงคอเอิงหรือว่าสิเป็นคอกินเลือดเนาะพี่น้องเนาะก็ย้านอาการมันลุกลามพี่น้องก็เลยมา กวดอยู่โรงหมอแขวงเพิ่น เพื่อเพิ่นมียาโครงการกินเราก็ได้ลดค่าใช้จ่ายนะพี่น้องเนาะเพราะว่ายานี่ต้องได้กินต่อเนื่องพี่น้อง ถ้าเรา บ่เข้าโครงการเรากินตลอดตลอดก็ ค่าใช้จ่ายมันก็จะหลายพี่น้องเราก็เลยลง ลองมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า มียาโครงการตามที่เพิ่นเว้าหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลาะหาตึกอันนี้ก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเนาะ ร้อนก็ร้อน เพราะว่าตึกมันอยู่ในพี่ ฮ้อนนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็อยู่เข้มโค้งพี่น้อง เพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วมันนั่น เพิ่นกำลังสิเริ่มสร้าง อากาศนี่ร้อนหลายพี่น้องเอ้ย ร้อนแห้งเนาะ จักสิไปลี้อยู่ไสความร้อนนี่นั่งก็นั่งแดด อ่ะถ้าเพิ่นออกมาแล้วพี่น้องติดตามเบิ่งว่า สิเป็นอะไรพี่น้องเพิ่นมียาโครงการกินตามที่เพิ่นเว้าหรือบ่หรือว่า หรือว่าเราสิได้เสียเงินเนาะพี่น้องเนาะก็แน่นอนตอนนี้ก็ได้เสียก่อนอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าบ่มีใบนำส่งมาจากโรงหมอ โรงหมอเมืองบ้านเฮานี่พี่น้องเนาะเราก็ต้องได้เสียเงิน ตามที่ เพิ่น ระบุมาแล้วพี่น้องเนาะแต่บ่รู้ว่าสิเท่าใดพี่น้อง ถ้าเบิ่งเพิ่นออกมาเนาะ ว่าอาการเพิ่นสิเป็นคอเหนียงบ่หรือว่าเป็นแค่หัวใจเต้นแรงซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าติดตามเพิ่น อาการเพิ่น
แม่เลยบอกแล้วเพิ่นโทรมาอีก
ยังบ่อาการอีก
ยังบ่ฮู้มีแต่ว่าให้กวดหัวใจ
ให้รอผลกดเลือด
หัวใจก็ปกติดีเพิ่นยังบ่ให้ยา แต่ว่าเมื่อยเลยนะ หัวใจวูบวาบ
ข่อยก็เมื่อยคือกันเดี๋ยวนี้ฮะ เมื่อยแล้วบ่ พี่น้อง สรุปแล้วก็ยังบ่ฮู้อาการเนาะเพิ่นกวดเลือดไปแล้วก็
ทางหรอ
ฮะ เด้ เพิ่นกวดเลือดไปเพิ่นก็ บอกว่าให้รออาการวันศุกร์เพิ่นสิโทรหา เพิ่นสิส่งข่าวหาพี่น้องเนาะ
นี่บ่ได้อันนั้นติมัน
เอาเลย เก็บไว้ใบสมาชิกเพิ่น
ไปทางนี้เหรอ
สิได้เดินทางกลับเลยพี่น้องเนาะ
กดเบิ่งกันตาก็หวาน
เพิ่นว่ายังสิกวดเบิ่งหลายกรณีเพราะว่าบ่ฮู้สาเหตุเพราะเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยหัวใจเพิ่นเต้นแรงแต่ว่าแพทย์เพิ่นว่าปกตินะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นสะเดิด เฮาก็สิไปเบิ่งว่า ถ้าเป็นวันพฤหัสนะพี่น้องเนาะเพิ่นจะให้คำตอบพี่น้อง อันนี้เฮาก็ยังบ่รู้เพราะว่าเพิ่นสิกวดอีกหลายสาเหตุเอาตัวนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เพิ่นกวดเบิ่งเลือดก่อนแล้วก็ ว่าเป็นคอ เหนียงบ่ถ้าว่าเป็นแท้ก็ ต้องได้ผ่านะพี่น้องเนาะฮอดมื้อนั้นก็ อาจจะได้เดินทางกลับ ฮ้อนฮ้อน เมื่อย ขอกรถ เจ้ายังสิกินอยู่บ่เนี่ย ข่อยคือยังอิ่มอยู่ ครับเด้อ
ไปทางใดก็กวดก่อน
เลยบูอาการจะคือ อันนี้ได้แหนมเนืองมาตอนแม่นะพี่น้องเนาะ คันมาสวรรค์แล้วบ่ต้องสั่งแหนมเนือง
บัตรอะไร
หึ
บัตรไหนมา
บัดยัง
ที่รถ
ถุงได้ จ้ะ
ยังเปิดที่
นี่จ้ะ
โอ้โหการงาม
ไปยังอิ่มเลยเลยนะ ก็อยากกินยังเอานอนพี่น้องเหนื่อย มันแดดพี่น้อง นี่ก็ใส่หมวกกันน็อก ยังฮ้อนอยู่นะพี่น้องเลยนะ แหนท้องแห้งอะดิ เดินทางกลับ ความไกลสี่สิบหลัก อ๋อจะสิพาไปกินยังกับไป
เมื่อบอก
แล้วแต่
จะอยู่ใช่ผมเลย
จะ ไปแนนเดี๋ยวนี้ฮะ หาก็กินข้าวอิ่มมากินนี่ กลับแล้วนะพี่น้องเนาะ
ไปพักผ่อนอยู่ของเอก่อน
ไปได้ไหม
ไปหา ไปพักผ่อนแล้วก็จะไปหลอกแล้วก็จะ
มาเลาะตัวเมืองสวรรค์นะพี่น้องเนาะ เงียบเนาะตอนกลางเย็นแบบนี้มันแดดๆพี่น้องเนาะเป็นเขาเวียกเขาการเบิดพี่น้อง มันก็อย่างเงียบๆนะ กำลังสิเดินทางกลับนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเลาะตัวเมืองสวรรณเขตเนาะ มากวดแล้วก็ได้มาเลาะเลยเลาะซื่อๆนะพี่น้องเนาะ ขี่รถเลาะแดด
แนมเลิกสี่หาโมงไปแน่อะไร บอก
เนี่ยก็
ว่าคะแนนเลิกสี่หาโมงไปแน่ สามโมงไปหมดวัน
มันแดด กับแหน่นท้องไง อาจจะกินข้าวอิ่มมัน เฮ้ยพี่น้องสะแพงก็ได้ฮอดเฮือนฮอดซานเรียบร้อยพี่น้องขี่รถประมาณห้าสิบ สี่สิบหรือห้าสิบลักนะพี่น้องเนาะประมาณ สามสิบปลายนาทีพี่น้องฮักก็ฮอดพี่น้องเนาะ แดดแดดพี่น้องหัวนะพี่น้องเนาะ เอาถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะพี่น้องยังสิได้ไปอีก ประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการกวดมื้อนี้ก็ยังบ่ทันแน่นอนว่าเป็นหรือบ่เป็นนะพี่น้องนะสุดท้ายสะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาเนาะถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องบ่บ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเนาะสะแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเดินทางตลอดปลอดภัย ในคลิปนี้สะแพงก็ขอกลับสบายดี